กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ NUNG P นะครับผมและวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ใน game Resident Evil สี่ Remake นะครับผมใน อ่าเส้นทางของ Separate Way ครับผมหรือเส้นทางของ Ada Wong นะฮะซึ่ง part เนี้ยอ่า game เนี้ย ใครหลายๆคนรอมาหลายๆเดือนที่ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาเล่นนะครับผมสำหรับใครที่สเปคคอมไม่ถึงมาดูช่องผมได้นะครับผม เออกำลังสวดเลยอืม อ่า โหอันนี้น่าจะนานแล้วแหละดูจากสภาพ หยิบมีดขึ้นมา อ๋อ แล้วก็เต้นเลยแล้วกัน เอ้ยมึงอย่าเพิ่งเต้นช่วยกูก่อน กระซวกเข้าไปหนึ่งที จริงๆแล้วมันไม่น่าจะใช่เวลาที่ต้องมาเต้นนะหลุยอืมเออ ฮ่อ ฮ่า อืมหมุนตัว คนโดนเฉือนก็ไม่รอด อืม ไอ้นี่ก็เข้ามาเปิดประตูฮะ ไม่กลัวมั่งเลยไงจะโดน ฆ่า
Parece que me toca bailar, hermano.
อืมดูเหมือนว่าจะดูเหมือนว่าฉันจะเป็นรายต่อไปแล้วสินะ เปิดประตู ใครฮะอย่าเข้ามานะกูสู้นะโอ้ เปิดเลยอืม เปิดประตูให้ น็อกเรียบร้อย เก่งงี้ไม่ใช่ใครครับ Ada แน่ๆใครเขาจบท่าเต้นรำแบบนั้นกันเล่า
It's no way to finish a dance.
มาแล้วเจ Ada ของเราเฮ้ย วับ ดีออนเห็นท่านี้จะไม่ปลื้มนะ
Your favorite, I believe.
เนี่ยสิ่งที่นายชอบ
Excellent timing, Ada.
มาได้ตรงจังหวะเลย นะเอดา
You know how I feel about being tied up.
การโดนจับขังมันรู้สึกยังไง เอาไป
And yes,
แล้วก็ใช่
many thanks.
ขอบใจมาก
You see, those annoying monks
อย่างที่ เห็นพวกนักบุญพวกนี้ปลดของของฉันไปหมดแล้ว
Including the amber?
รวมถึงแอมเบอร์ด้วยเหรอ
No.
<laughs> ไม่
Cleverly hidden just before they grabbed me.
ผมเอาไป ซ่อนอย่างดี ก่อนที่ผมจะถูกจับ
Well, then lead the way.
นั้นพาฉันไปเลยได้ไหม
My pleasure.
เชิญเลยครับ
And here we go.
ไปลุยกันเลย
Is it close?
มันไกลไหม
Not exactly,
ไม่เชิง แต่มันปลอดภัย
but it's safe.
No amber, no deal.
ไม่มีแอม เบอร์
You know the terms.
ไม่มีข้อตกลงเข้าใจเงื่อนไขใช่ไหมเออก็ดี
We're good.
ก็ดี
What do you want with it anyway?
แต่ว่าจะเอาไปทำอะไร อ่ะ
I don't know.
ฉันไม่รู้
Yet.
ก็ เขาจ้างกูมาจะไปรู้ได้ไงอ่ะจริงป่ะท่านผู้ชม นะ ยืนเก๊กเท่อีกเว้ย มาตันโน อืม มันพูดคำอื่นไม่เป็นแล้วใช่ไหมถาม จริง
We've got company. They're looking for us.
มันตามหาเรา อยู่
We're taking the high road. Got it?
อืม
Understood.
รับทราบครับผม เราต้องขึ้นไปอยู่ที่สูงก่อนนะ ถูก อืม เต็มของดี
Up you go, Luis.
ขึ้นไปก่อนเลยหลุย
Arriba y listo.
จะไปแล้วนะ อืม มาแล้วบอสของเราหรือเปล่า แต่ดูแล้วก็เหมือนบอสเลยอ่ะจะให้มา game แรกเลยเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่ป่ะท่านผู้ชม
Fetch the amber. We'll meet up later.
ไปเอาแอมเบอร์มา เดี๋ยวค่อยเจอกัน ไม่
Sorry, what kind of a man leaves a lady?
สุภาพ บุรุษที่ไหนจะ ทิ้งสุภาพสตรีเอื้อ อืม
Then we meet at the church.
เดี๋ยวเจอกันที่โบสถ์นะ
Don't make it a funeral, eh?
อย่าตายก่อนล่ะ อือหือ ทิ้งกูเลย สุดท้ายมันก็ดีดีหลุย โอ้โห ที่ปากมาโคตรเหม็น อือยิง เออเตะก้านคอ อือหือ สกัดขายิงซ้ำ ส้นตีน อืออุ้ย หลบโคตรไว อือหือ ดูจากการแต่งตัวเหมือนจะเป็นบอสนะ แต่ผมไม่แน่ใจใช่บอสหรือเปล่า แต่ก็คือขึ้นมากูว่าใช่ แต่คงไม่ใช่เฟสแรกมั้งให้กูเล่นเนี่ย อือหือ โอ้โห เรียบร้อย
Not bad.
ไม่เลว
Nearly good enough.
แต่มันทำได้ดีกว่านี้นะ อืม อืมยิง เฮ้ย อย่า อย่ากระซวก อย่ากระซวก อย่ากระซวกกู หลบก่อน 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 อือหือ พัง เป็นไง เป็นไง ตาบอด ตาบอดเหรอ อืม อืม ไฟที่โดนตาหายไปไหน วากใส่อีก
My eyes.
ตาของฉัน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืม มา
This is in my head.
มันอยู่ในหัว เอ้ย ตัวปลอม โอ้โห มันมีตัวปลอมด้วย ตัวไหนตัวจริงวะ ตัวปลอม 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 ตัวไหนตัวจริง บอกกูที่ อืม ตัวปลอมหมดเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห ตัวปลอมแม่งทำลายได้ด้วยเว้ย อ่ะ เจอแล้ว ออกไปก่อน อืม เจอแล้วตัวจริง เอ้ย
Found you.
อืม อ่ะ อืม อืม เรียบร้อย สายตาโกรธเคืองฮะ ของตัวร้ายทุกตัว ตาอย่างแดง นึกว่าใส่ไฟมา แอล อี ดี ครับผม อืม ไปกันต่อ ครับ
And stay gone.
ไปกันต่อท่านผู้ชม ผมขออนุญาตตัดเป็น chapter chapter ตอนหนึ่งใครอยากดูก็เข้ามาอยู่เป็นตอนได้เลยนะในช่องของผมนะครับผม ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไปต่อครับ เปิดประตู โทรหาใครอะ
Control, come in.
ศูนย์
Luis hit the amber, but I've sent him to retrieve it.
ตอบด้วย หลุยเอา Amber ไปแล้ว เอาไปซ่อน ฉันให้เอามาแล้ว
Control, do you copy?
ศูนย์ตอบได้ยินไหม
Go on.
ได้ยิน ฟังอยู่ว่ามา
We ran into some unexpected trouble.
เราเจอปัญหานิดหน่อย
And?
แล้วยังไงอะ
What will you do about it?
ทำอะไรบ้างยัง
Luis is already on way to the church.
หลุย กำลังไปที่โบสถ์ฉันสะกดรอย ตามทุกฝี
I'm tracking him every step of the way.
ก้าว
Very well.
ดีเลย
Then I suggest you hurry.
แล้วเธอควรรีบจะไปซะ
Copy.
รับทราบ
Just need to confirm my route first.
ต้องการโทรมาเพื่อยืนยันเส้น ทาง
Heading out to get a visual of the area.
กำลังออกไปเช็คหน้างาน อือหือ นี่คอนแทคเลนส์ยี่ห้ออะไรเนี่ย กูอยากได้เหลือเกิน อืม มาครับ โคตรอยากได้คอนแทคเลนส์มากเลย ยี่ห้ออะไรวะ อยากไปดูสาวอาบน้ำสักหน่อย <laughs> ไปครับผม
That's where I need to go.
นั่นคือ
Stick to the high ground.
ทางที่ฉันต้องไปใช่ไหม
You have the means.
เธอต้องอยู่ที่สูงเข้าใจไหม โอเค ไปต่อ
I wonder what that is.
เออ นั่นมันคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นปืนใหญ่นะ ลีออนเคยเล่นไว้ ดึ๊บ อ่า
That looks dangerous.
ดูสิ มันดูอันตรายมากเลย
Better tread carefully.
ต้องระมัดระวังตัวแหละ อื้อหือ
Don't forget your mission.
อย่าลืมภารกิจของเราอ่ะ แอมเบอร์
Nothing else matters.
อย่างอื่นไม่สำคัญ
Wrap this little tour up.
เก็บกวาดงานซะ แล้วเอาออกมาให้ผม
Bring it to me.
อือหือ
Understood. Maybe a little sightseeing.
รับทราบ ไหนๆก็มาแล้ว ขอแวะเที่ยวหน่อยละกัน ได้เลย เดี๋ยวพาแวะเที่ยวเอง Ada อืม ยืนคนเดียวมันเหงา อืม ระวังตัวไว้ดีๆ ระวังจะวูบโดยไม่รู้ตัว รีโหลดก่อนครับ ทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมอะ ไป ลุยต่อครับ โอ๊ย อืม มีคนมา สวัสดีครับ ขอตรวจสภาพร่างกายหน่อยฮะ ดูเหมือนคอคุณจะอักเสบนะครับผม อืม ผมว่าคุณต้องฉีดยาแล้วล่ะครับผม ขั้นแรกต้องหา ไอเทมก่อนนะท่านผู้ชม อ่า ถ้าตอนที่เล่นลีออนผมจำไม่ผิดนะท่านผู้ชม ตรงนี้ต้องมาได้ มีของ gunpowder สามครับ อ่า ได้ด้วย โดดลงเลย นี่แน่ ฟาร์มก่อนเลยครับท่านผู้ชม เราต้องมีของสักนิดนึง เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยว ให้อย่างนี้เลยเหรอ ต้นเกมเลยเหรอ โอ้ย ว่าแล้วทำไมลีออนถึงไม่มีแจก Ada ไปใช้ก่อนนี่เอง อันนี้ก็คือปืนใหญ่ครับ มีคนอยู่ข้างหลัง ผมว่าเราควรที่จะต้อง stealth อ้าว เดี๋ยว เฮ้ยกูเฉยเลยเหรอ โอ้โห
Things are heating up. I'll need to disable the catapults.
โอ้โหเฮ้ยกูเฉยเลย ไปแล้ว อืม หนีก่อนครับ โอ๊ย ใจเย็น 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 วิ่งก่อนครับ ตรงนี้ โอ๊ย โอ๊ย โอ้โห ยิงไม่ยั้งเลยเว้ย หลบ หลบซ้ายหลบขวา หลบซ้ายหลบขวา อันนี้วิ่งได้พอบนมีให้ดึงสลิง ไปแล้วจ้า วู้ โอ้โห มาถึงเปิดฉากเลย ผมว่าจะ stealth อยู่ ไม่ได้ stealth ซะแล้ว อืม โดดขึ้นไป มาดิ ไปดิ ยิงมาดิ อืม มาสิครับ เอ้ย เกือบโดนยิง เราต้อง กำจัดอันนี้ก่อน อืม อืม ยิงเลย เออ มาดิ ยิง อืม คนอะไรเขาต้องเอาถังน้ำมันไว้ใกล้ตัวเองขนาดนั้นวะ มันไม่มีใครเขาทำกันหรอก เป็นผมผมก็จะไปยืนอยู่แบบไกลถังน้ำมันนะ อืม ตัวสุดท้าย อื
Nothing personal.
ม ไม่ได้ส่วนตัวนะ ใช่ก็ไม่ได้ส่วนตัว โอเค ไปครับผม จึ๊บ ชืบ โอ้โห จู่ๆก็โดนจับได้ใครเห็นกูวะ อยากรู้เหลือเกิน แหม มันเห็นพอดีได้อย่างไร ตอนนี้มีแฮนด์กันห้านัดครับผม ไป ครับ
Almost out of here.
ไปก่อนนะ ชืบ จึ๊บ อ่า มองกลับไปดูข้างหลัง มีใคร อืม ได้โจทย์แล้ว เปิดไฟ แอล อี ดี แป๊บ อือหือ โอ้โห นี่ครับผม จบแล้วสำหรับ chapter แรกนะครับผม ยังไงผมขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ถึงมันจะสั้นๆนะ แต่ผมแบบอยากเล่นเป็นตอนๆไปนะท่านผู้ชม ยังไงโปรดเข้าใจผมไปด้วยครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม อยากดูตอนต่อไปอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ